หากท่านสนใจเติมเงินเกมมือถือ ผมขอแนะนำร้าน Super Special Shop สะดวกรวดเร็ว ราคาถูกและไว้ใจได้ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาไกด์ quest Little Friend in the Sky มาเป็น quest ที่พอทำต่อเนื่องมาแล้วเนี่ย มันจะติดอยู่ที่ชื่อนี้แหละ แต่ว่ามันจะไม่รู้ต้องทำไงต่อนะครับ quest นี้เนี่ย มันก็คือการ ตุ๊กตาตัวที่มันเดินเดินเดินตามเรานะครับ มันจะอยู่บนหลังปลาวาฬ ทีนี้เราก็ต้องมารอปลาวาฬครับ เห็นข้างหน้านะใช่ไหมครับปลาวาฬกำลังมา ปลาวาฬเนี่ย ผมเคยรอจนจนถึงทุ่มหนึ่งนะครับปลาวาฬยังไม่มา แต่ว่ามายืนรอตรงนี้ตามเวลาเลยคือหนึ่งทุ่มสิบนาทีปลาวาฬเคลื่อนที่มาถึงตรงนั้นละ นั่นหมายความว่าเราจะมีเวลาไปเล่นบอส world ก่อนนะครับบอสบอสตัวใหญ่นะที่มันจะเกิดตอนทุ่มหนึ่งนะครับ ตีมาให้ตายเสร็จปุ๊บก็ค่อยก็ค่อยมาที่นี่ก็ได้ ทีนี้ระยะเวลาการรอ ก็ รอประมาณนึงครับ รอเดี๋ยวมันก็ค่อยๆมา พอมาถึงแล้วเนี่ย เราก็กระโดดขึ้นไปบนหลังปลาวาฬแล้วก็ไปตามหาไอ้ตุ๊กตาตัวนั้นแหละครับว่ามันอยู่ที่ไหนบนหลังปลาวาฬ เนี่ยแนะนำนิดนึงนะคือ อาจเกิดอาการเวียนหัวนะครับ คือโดยปกติแล้วใครเล่นเกมนี้แล้วเวียนหัวเนี่ย พอคุณขึ้นไปบนหลังปลาวาฬเนี่ยเวียนหนักกว่าเดิมนะขนาดขนาดผมนี่รู้สึกเวียนหัวนิดนึงนะครับ ผมรู้สึกนิดนึงดังนั้นใครที่แพ้แพ้พวก motion sickness เนี่ย มีปัญหาแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของการที่ตัวเราก็เคลื่อนไหวอยู่บนสิ่งที่เคลื่อนไหวอีกทีหนึ่งมันจะมึนๆหน่อยนะ พอตามหาเจอก็รับเอามาเป็นพวกครับ มันจะเป็นตุ๊กตาอ่า เป็นพวกที่มันเดินบนดินนะอ้วนๆสีขาวๆครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ทำ quest ต่อได้ ไปชมกันเลยครับผม แล้วก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีไม่มีอะไรละ เนื้อหาหมดแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมกัน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ